ร้านพี่ยันครับขายทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับ วันนี้เป็นหมอนทองครับมาใหม่ๆเลยนะครับเห็นไหมน่ากินมากเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ต้อง อยากกินมากเลย หมอนทอง
แดงใหญ่ๆเลย
น่ากินมากเลยนะครับ
เรียนไหมครับ
ร้านลูกชิ้นจังนะครับตลาดครบวงจรครับมีลูกชิ้นปลานะครับเป็นลูกชิ้นปลามีปลา ลักบี้นะครับ แล้วก็ ปลา ระเบิดครับแล้วก็มีเพิ่มมาก็เป็นไส้กรอกแดงนะครับ เฉาก๊วยนมสดนะครับเข้าถึงน้ำลำไยครับเห็นไหมครับเนื้อ แล้วก็มีเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะครับเฉาก๊วยน้ำเชื่อมมีถั่วด้วย มีถั่วด้วยมาได้ร้าน สวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดี เอฟ เจ ที่น่ารักทุกคนสวัสดีตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรเหมือนเดิมนะครับถนนรังสิตนครนายก ปากซอยรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญญะนะครับจังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็อากาศดีมากนะครับฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับจนถึงประมาณบ่ายโมงครับ อากาศดีเย็นสบายเหมาะกับการเดินตลาดนะครับวันนี้ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะครับตลาดครบวงจรครับเดี๋ยวผมจะวันนี้จะพาเดินดูกับข้าวของกินนะครับของที่มาขายในตลาดครบวงจรเราวันนี้นะครับมีอะไรมาขายบ้างร้านไหนมีของกินอะไรบ้างนะครับขายอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ร้านแรกที่พาเดินก็เป็นร้านผมนี่แหละครับร้านลูกชิ้นจังนะครับตลาดครบวงจรครับมีลูกชิ้นปลานะครับเป็นลูกชิ้นปลามีปลา ลักบี้นะครับ แล้วก็ ปลา ระเบิดครับแล้วก็มีเพิ่มมาก็เป็นไส้กรอกแดงนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ยี่สิบจนถึงนู่นนะครับถึงหกสิบบาทครับเป็นร้อยก็ได้ครับแล้วก็มี แตงให้ด้วยนะครับ มีคลอสครับผักอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มครับ ก็เป็นเปิดคลิปครับเปิดคลิปวันนี้ครับเดี๋ยวเราพาเดินไปซอยที่หนึ่งของเรานี่แหละครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านลุงนวลลุงนวลสวัสดีครับ
ครับ
ลุงนวลก็จะเป็นของสวนนะครับจากคลองเก้านะครับมาจากคลองเก้าเลย สวนโดยแท้ลุงนวลก็จะมีเป็น ใบกะเพรานะครับนี่กะเพราบ้าน กะเพราบ้านๆเลยนะครับห้าบาทเองนะครับ แล้วก็มีขนุนครับมีขนุนมีมะละกอนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมครับช่วงนี้มะพร้าวน้ำหอมจะแพงมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีขายเลยครับตอนนี้แล้วก็มีกล้วยครับกล้วยสวนมาได้ร้านลุงนวลนะครับกล้วยสวนหวีใหญ่ๆเลยนะครับ จากคลองเก้าจากสวนลุงนวลเลยนะครับมาได้ทุกวันขายทุกวันตลาดครบวงจรมาอุดหนุนกันได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านยายขายดีครับก็จะมีไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เยี่ยวม้านะครับตั้งแต่เบอร์ศูนย์จนถึงเบอร์สี่เบอร์ห้าไม่มีเบอร์ห้าเป็นพัดลมนะครับเป็นร้านโชห่วยนะครับขายตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับมีทุกอย่างครับร้านยายสวัสดีครับ ร้านยายก็จะนี่ครับมี ขนมจีนครับ ขนมจีน มีเส้นครับเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับบะหมี่ มีทุกเส้นครับ มาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรแล้วก็มีเป็นเครื่องปรุงครับเป็นของสดลูกชิ้นสดนะครับเต้าหู้ หมูยงเอ่อหมูยอนะครับ นี่ครับ ก็คือร้านยายขายดีโชห่วยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปไปข้างหลังก่อนไปข้างหลังก่อนนะครับ ขาดไม่ได้นี่ ข้าวต้มใบเตยร้านป้าหนูยำปลาดุกฟูนะครับสวัสดีครับป้าหนู นี่ ยำปลาดุกฟูนะครับมีผักมีน้ำยำให้ด้วยนะครับแล้วก็มีข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มใบเตยนะครับมี ห้าบาทสิบบาทครับ มียำไข่เค็มยำหัวไชโป๊ แล้วก็ผักกาดดอง กุนเชียงทอด ปลาทูเค็มนะครับ แล้วก็ผัดหัวไชโป๊ใช่ไหมป้าหนู นี่ครับ เห็นไหมร้อนๆเลย ร้านป้าหนูขายทุกวันครับตรงขึ้นมาก็จะเป็นร้านป้าแจ๋วมานะครับเต้าถึงน้ำลำไยสวัสดีครับป้าแจ๋ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
เต้าถึงน้ำลำไยนะครับ
มาอีกแล้วต้อง
ขายทุกวันนะครับอากาศร้อนๆก็มาที่ร้านป้าแจ๋วได้
ทุกวันนะ
ไม่ร้อนก็กินได้ครับ มีเฉาก๊วยนมสดนะครับเต้าถึงน้ำลำไยครับเห็นไหมครับเนื้อ แล้วก็มีเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะครับเฉาก๊วยน้ำเชื่อมมีถั่วด้วย มีถั่วด้วยมาได้ร้านป้าแจ๋วก็เปิดตั้งแต่เที่ยงไปเลยครับ แล้วก็เดินไปครับขึ้นไปก็จะเป็น เป็นพี่เจี๊ยบครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับวันนี้เป็นขนมหวานร้านพี่เจี๊ยบนะครับ สิบบาทสิบห้าบาทนะครับแล้วก็เป็นข้าวสารครับ โทรสอบถามได้มีข้าวสารมีทุก ทุกจังหวัดครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่นี่หมดครับ ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวนะครับข้าวเสาให้ครับมีหมดครับข้าวไรเบอรี่ก็มี มาได้ตลาดครบวงจรครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่อบโอ่งครับไก่ต้มน้ำปลาครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับอร่อยครับอร่อยก็มีแบบครึ่งครับครึ่งตัว ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี เป็นปีกบนแล้วก็เข่านะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันครับตลาดครบวงจรครับ เดินขึ้นมาทางนี้ก็เป็นป้าอู๊ดนะครับป้าอู๊ดเครื่องดื่มเย็นๆครับน้ำเย็นๆใครอากาศร้อนๆก็มาที่ร้านป้าอู๊ดได้เปิดทุกวันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไก่ใต้น้ำนะครับอร่อยครับสวัสดีครับ ก็จะมีแบบเนื้อนะครับแบบเครื่องในแล้วเป็นกระดูกอ่อนนะครับ อร่อยอร่อยครับมาได้นะครับขายทุกวันอร่อยหอมมากเลยครับมาอุดหนุนได้ ลงขึ้นมาก็จะเป็น พี่ฉัตรชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำนะครับก็มีจะมีข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิข้าวเสาให้นะครับขายทุกวันตลาดครบวงจรครับ มาข้างหลังครับข้างหลังก็จะเป็น ป้ายหล่นแล้วครับ หมอนทองครับ หมอนทองนะครับ นี่ครับ
อย่าได้ติดพ่อค้าติดพ่อค้าลูกห้าร้อย
เอาเลยครับโอ้ตาย ตายติดพ่อค้าห้าร้อยเหรอครับตายแล้ว
พ่อค้าจ่ายให้คนถ่ายใช่ไหม
พ่อค้าต้องจ่ายให้คนถ่ายนะนี่ ร้านพี่ยันครับขายทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับ วันนี้เป็นหมอนทองครับมาใหม่ๆเลยนะครับเห็นไหมน่ากินมากเลยครับ เดี๋ยววันนี้ต้อง อยากกินมากเลย หมอนทอง
แดงใหญ่เลย
น่ากินมากเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มในครับลูกค้าเลือกได้จะเอาเป็นลูกหรือว่าจะเป็นแบบเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ แบบเป็นที่แกะไว้ได้นะครับแล้วก็มีเงาะนะ เงาะเงาะร้าน ร้านเอ่อพี่ยันนะครับมาได้มาได้เดี๋ยวมาทางนี้ก็จะเป็น มาทางนี้ก็จะเป็น ป้าแหม่มลืมลืมชื่อไม่มัวแต่มองร้านตัวเองไงป้าแหม่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าแหม่มวันนี้มีอะไรเมนูนำเสนอบ้างครับ
หมูยี่สิบไม้
หมูวันนี้ยี่สิบไม้
<laughs> ไข่ค่ะ
เหนือสิบเก้าไม้ครับ
วันนี้มีไข่นะคะ ไข่เค็มสุพรรณ ไข่ขาวไม่เค็มจัดค่ะ
โอเคมีทุกวัน
อ่ามาทุกวันอังคารค่ะ
วันอังคารนะครับ
ค่ะ signature เขาคือไม่ไม่เค็มค่ะ
อ๋อ signature ก็คือไม่ไม่เค็มไม่เค็มนะครับ โอเคมาได้ร้านป้า
มาได้ค่ะ
ป้าแหม่มนะครับ
มันก็อร่อยค่ะ
ทอดมันอร่อยอร่อยหมดทุกอย่างครับ
อร่อยหมดทุกอย่าง
นี่ มาได้ป้าแหม่มน่ารักอยู่นั่งยิ้มอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละครับ เดินมาอารมณ์ดี
นี้
<laughs> อากาศไม่ร้อนก็เลยอารมณ์ดีสวัสดีครับแม่ค้า
วันนี้มีแต่พริกแกงกับไตปลาจ้ะ
ครับวันนี้มีแต่พริกแกง
ของยังไม่มาเลยมา
ของยังไม่มาของมาวันอะไรนะวันพฤหัส
อ่า น่าจะพฤหัสไม่แล้วก็ศุกร์ค่ะ
อ่าไม่พฤหัสก็ศุกร์นะครับลูกค้าโทรสอบถามได้นะครับมีเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับ มีไตปลานะครับ ไตปลาพระสาวเป็ดใต้ส้มใต้แล้วก็มี กะปิกุ้งแท้นะครับมาได้ขายทุกวันครับตลาดครบวงจรซอยที่หนึ่งแล้วครับ มาตรงนี้ก็จะเป็น เฟรนช์ฟรายนะครับคนนักทอดสวัสดีครับพ่อค้า นี่มาทอดให้ใหม่ๆเลยนะครับอยากได้ร้อนๆบอกพ่อค้าได้ก็จะมีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตไก่และมี corn dog นะครับ อยู่ที่ตลาดครบวงจรเนี่ยไหมทอดแบบใหม่ๆเลยครับทำใหม่ๆทุกๆวันนะครับมาอุดหนุนได้ ขายทุกวันนะครับอยากได้ร้อนๆก็บอกพ่อค้าได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พฤกษาซาบะนะครับตลาดครบวงจรครับ ร้านพี่นกเอี้ยงนะครับ กำลังทอดมันอยู่นะครับก็มีข้าวปลาซาบะ ข้าวนะหน้าหมูซอสญี่ปุ่นนะครับ ข้าวหน้าไก่โทริยากิ ผัดยากิโซบะหมูไก่นะครับ ปลาซาบะร้อนๆเลยครับเป็นชุดนะครับ มีข้าวให้ด้วยลูกค้ากำลังรอนะครับ อันนี้ก็จะมีถุงทองแล้วก็มีทอดมันปลากรายอร่อยนะครับแล้วก็ ปลาเห็ดพวงลูกค้ายืนรอเยอะมากครับ มาได้ครับตลาดครบวงจรขายทุกวันเปิดทุกวันครับ มาข้างหลังก็จะเป็นป้ามนหัวหน้าซอยสวัสดีครับป้ามน
ค่ะ
ป้ามนข้าวมันไก่สูตรไหหลำนะครับยี่สิบห้าบาท
ดีหน่อยนะคะคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย
วันนี้ไม่เห็นร่มนะครับวันนี้ไม่เห็นร่มแดง ทุกวันจะเห็นร่มแดงครับ
วันนี้ฝนตก
วันนี้ วันนี้ฝนตกอากาศดีมากป้ามนบอกว่าเออขอแบบนี้
มาเที่ยวตลาดได้เลย
ขอแบบนี้สักหลายๆวันนะครับทั้งปีก็ได้นะครับป้ามนก็จะมีข้าวมันไก่ ไก่ต้มนะครับ
ทอด
ไก่ทอดแล้วก็
เอาแล้วก็บะหมี่หมูแดง
นี่ครับมาได้อุดหนุนป้ามนได้นะครับมาได้เลยโอ้โทษครับโทษครับ เกือบชนลูกค้าแล้วฝั่งนี้ก็เป็นน้องไบรท์ลอตเตอรี่นำโชคมาแล้วครับมาเลือกได้นะครับ สวัสดีครับ กำลังกินข้าว มาอุดหนุนได้หน้าตลาดเลยครับหน้าตลาดนี่วันนี้อากาศดีมากครับอากาศดีมาก แล้วก็มาทางนี้เหมือนเดิมครับ เวฟแอมหวานยำมั่วนะครับ เวฟแอมหวานยำมั่วนะครับนี่ยำสดสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับพ่อค้า นี่ยำสดๆนะครับมี พร้อมนะครับพร้อม มีหลายยำนะครับลงมาเลยเลือกได้ตามเมนูนะครับเมนูตามนี้เลือกได้น้ำยำมีขายโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ หรือว่ามาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้ครับฝั่งนี้ก็เป็นลอตเตอรี่นะครับซอยที่สองนะครับใครชอบรางวัลก็มาหน้าตลาดซอยที่สองนะครับ เดินตรงลงมาก็จะเป็นขนมครกลุงต้นประแดงนะครับขนมครกสูตรโบราณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศดีมากครับเหมาะแก่การมาเดินตลาดนะครับ นี่มีหลายมีไส้เผือกข้าวโพดหอมหอมนะครับแล้วก็กะทินะครับ
ใช่ค่ะ
มาได้มาได้ครับ อุดหนุนได้เลยฝั่งนี้ก็เป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กล้วยหมดยางไม่หมดนะครับ
ยังค่ะยัง
ร้านมีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะ วันนี้มีกล้วยฉาบนะคะ มีเบรกแตก มีเค็ม
ครับ
มีชีสนะคะ
ครับ
มีรสธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะคะถั่วอย่างเดียว
ครับ
ถั่วฟักไข่นะคะ ถั่วไข่เค็มกีบประกวนนะคะมีสามห้าสามอย่างร้อยนะคะ
ครับ ครับ
มาซื้อกันได้นะคะ เค้กกล้วยหอมเหลือสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ ทำใหม่ๆเลยค่ะ
โอเคมาได้ตลาดครบวงจรนะครับอุดหนุนได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่มาข้างหลังตรงไก่นี่เลย ไก่ทอดปักใต้นครศรีธรรมราชนะครับข้าวหมกไก่น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ หอมเจียวข้าวเหนียวนุ่มนะครับมีข้าวหมกไก่ต้มไก่ทอดนะครับสวัสดีครับ นี่ทอดร้อนๆหอมเลยนะครับ
มีระวังให้ผมนี้นะ
อะไรนะครับ
ระวัง
อะไรนะ
ระวัง
ไม่รู้คืออะไร ไม่ได้ยิน นี่ครับร้อนๆเลยครับลูกค้ามาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจร วันนี้อากาศดีนะครับมี เป็นเนื้อไก่เป็นคอไก่เป็นเครื่องในมีปีกบนปีกล่างนะครับมีซิกมีโครงไก่นะครับโทรสอบถามได้ตามเบอร์ข้างล่างเลยนะครับ มาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรครับ เดินตรงมาก็จะเป็น เอ่อ ร้านคุณยายนะครับคุณแม่พี่หมายสวัสดีครับปลาทอดนะปลานิลทอดตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มีน้ำจิ้มให้ด้วยน้ำพริกนะครับจิ้มแจ่วอร่อยครับ ยายรับประกันพ่อค้าก็รับประกันเพราะว่าอร่อยกินแล้ว แล้วก็จะมีนี่ครับ ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองนะครับ ต้นตำรับมาแล้ว แล้วก็ผัดหน่อไม้นะครับ ขายทุกวันนะครับขายทุกวันมาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็นคุณแม่ไก่ทอดเกาหลีนะครับสวัสดีครับ นี่มีแบบเผ็ดไม่เผ็ดแล้วก็มีวิงวิงแซบนะครับ มีวิงแซบนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวไปทางนี้อาหารเหนือครับ น้องใบเฟิร์นสวัสดีครับน้องใบเฟิร์น อาหารเหนือนะครับน้องใบเฟิร์น วันนี้มีเมนูอะไรบ้างมี
มี ลาบสุกค่ะ
อ่า
ยำมะถั่วมะเขือ
ครับ
แกงผักหวานใส่ปลาย่าง แกงกีปลาย่างค่ะ แล้วก็แกงฮังเล
ครับ นี่แกงฮังเลมาแล้วนะครับ
ก็ซุปขนุน
ซุปขนุนจะหมดแล้ว
ลาบดิบ
ลาบดิบ
ค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกน้ำปู น้ำพริกอ่องค่ะ
อ๋อโอเค
น้ำเงี้ยว
เหนียว
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
แคบหมู
ครับ
หมกสมองหมูค่ะ
ครับ นี่มาได้ขายทุกวันนะครับอาหารเหนือมาพบกับแม่ค้าได้ทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้ร้านแม่น้องนิกเหมือนเดิมครับน้ำสมุนไพรครับสิบบาทเองนะครับเย็นๆแล้วก็มีแอปเปิลนะครับแอปเปิลบักชมพู่ครับแล้วก็มีเงาะครับมีส้มครับ มี มะม่วงครับมะม่วง มะม่วงนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ นี่มะม่วงมาแล้ว โอ้วันนี้น่า แบบเปรี้ยวแน่เลยใช่ไหมครับคุณพ่อ เปรี้ยวมัน นี่แหละอร่อยครับ ร้อนๆต้องกินแบบนี้ครับเปรี้ยวมัน ข้างหลังก็จะเป็น พี่น้ำค้างขนมไทยนะครับสวัสดีครับพี่น้ำค้าง มาแล้วครับวันนี้ มีเมนูอะไรบ้างวันนี้
มีสังขยาฟักทองค่ะ
สังขยาฟักทองนะครับ
มีข้าวเหนียวสังขยาแล้วก็มีหน้าปลา
ข้าวเหนียวสังขยาอ๋อหน้าปลา
จ้าขนมต้ม แล้วก็ใส่ไส้จ้า
ขนมต้ม และขนมใส่ไส้นะครับมาอุดหนุน
แล้วขนมไปทานจ้าเลือกก่อนได้
มาอุดหนุนได้นะครับร้านพี่น้ำค้างขายทุกวันนะครับโทรสอบถามแม่ค้าได้นะครับตลาดครบวงจรครับ นี่ฝั่งนี้เนี่ยร้านเนี่ยร้านที่ ร้านพี่นางยำแหนมนะครับลูกค้ากำลังรุมเลยนะครับอร่อยครับ ก็มีต้มจืด ต้มฟักกระดูกอ่อนเห็นไหมครับขายแบบสี่สิบ สี่สิบลูกค้าเลือกได้นะครับมีหลายอย่างยำแหนมนะครับมาได้ร้านพี่นางยำแหนมนะครับวันนี้เมนูมีเยอะนะครับลูกค้าก็รุมอยู่นะครับก็เลย ก็เลยเดี๋ยว ไปเกะกะลูกค้านะครับไป ฝั่งข้างบนก็จะเป็น นี่ครับ ปั้นน้ำเป็นตังร้านพี่เก๋นะครับมีชากาแฟนมสดน้ำผลไม้ปั่นนะครับขายตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับหยุดวันพุธนะครับมาอุดหนุนได้เมนูนะครับ นี่เป็นกาแฟสดนะครับกาแฟสด แล้วก็ ตรงกันก็จะเป็นสเต็กบ้านเก๋นะครับ นี่สเต็กมีสเต็กหมูสเต็กไก่นะครับหกสิบเก้าบาทตลาดครบวงจรมาอุดหนุนได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลุงพวงมาลัยลุงยอดนะครับตลาดครบวงจรครับ พวงมาลัยกุหลาบนะครับของไหว้หมากพลูธูปเทียนมีหมดนะครับวันนี้วันพระนะครับมาได้ พวงมาลัยก็มีมะลิกุหลาบนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับตลาดครบวงจรข้างหน้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ เดินตรงมาก็จะเป็น ลุงตึงไก่ย่างหมูย่างกะทินะครับเห็นไหมย่างเตาถ่านสวัสดีครับคุณลุง ย่างเห็นไหมครับลูกค้ามาเลือกได้นะอร่อยนะครับอร่อย แล้วก็เดินตรงมาร้านนี้ก็จะเป็น ผักสดครบวงจรสวัสดีครับแม่ค้านี่ผักสดพ่อค้าแม่ค้า เอ่อประมาณยี่สิบ ยี่สิบชีวิตนะครับสวัสดีครับพี่เก๋สวัสดีครับพ่อค้า นี่โห นึกนึกว่าทหาร นี่ร้านผักสดครบวงจรนะครับ โทรสอบถามแอดไลน์ไว้ได้นะครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้ครับพ่อค้าแม่ค้าใจดีร้านนี้ครับฝั่งนี้ก็เป็นร้านส้มตำนะครับอยากตำร้านพี่จินตนาแล้วครับ มีหลายตำนะครับลูกค้าถ้ามาไม่เจอก็เรียกได้เพราะพี่เขาอยู่ร้านผักนะครับ นี่นั่งอยู่ตรงนู้นครับสวัสดีครับพี่จิน
สวัสดีค่ะ อยากตามมาทางนี้จ้ะ
อยากตามตะโกนดังๆแม่ค้าแบบได้ยินแน่นอนครับตลาดครบวงจร นี่มาได้เลยมาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น บางซันพิจาเนื้อสดนะครับนี่เนื้อแดดเดียวนะครับวันนี้ เอาไปทอดได้เลยย่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ นี่เนื้อสดๆมาเลือกได้ขายทุกวันนะครับ มีทุกเนื้อครับไปแบบทำ ย่างได้หมดนะครับสตงสเต็กก็มีครับเป็นลาบ ขายทุกวันครับมาเลือกสดๆเลยครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับมาซื้อที่ตลาดเราก็ได้ตลาดครบวงจรครับซอยที่สี่นะครับ มาอุดหนุนได้ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปข้างหลังเลยนะครับไปตรงกลางตลาดฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านโชห่วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาอุดหนุนได้
แห้งครับ
ของเลแห้งนะครับ
กระต้อยหมึกใดครับ
โอเค นี่ครับ มาได้ขายทุกวันตลาดครบวงจรครับตลาดครบวงจร มีหลายอย่างเป็นของใหม่ๆสดๆนะครับนี่พ่อค้ายืนรออยู่นะครับมาได้เลย
ป๋ามาดูเค็มมาดูหอมนะดูก่อนได้พี่
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้าน พิตีนะครับ สวัสดีครับเป็น เป็นหมูสดนะครับหมูสดเครื่องในนะครับแล้วก็เป็นไก่นะครับเป็นชิ้นส่วนไก่นะครับเป็นเนื้อไก่น่องไก่โครงไก่ มีหมดทุกส่วนนะครับมาได้ซอยที่สี่ครับเดินตรงเข้ามาเลยครับ แล้วก็เดินตรงไปทางนี้ครับ เดินตรงไปทางนี้ ก็จะเป็นพี่ทัศราปลาเผานะครับ สวัสดีครับเห็นไหมครับมีปลาทับทิมนะครับตัวใหญ่ๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับย่างแบบร้อนๆเลยแล้วก็มีปลานิลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มถุงใหญ่ๆให้ด้วยนะครับมีแบบหวานนะครับ แล้วก็มีผักมีเส้นให้ด้วยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มครับร้อนๆนะครับมาหาพ่อค้าได้อร่อยครับอร่อย มาอุดหนุนได้ครับ เดี๋ยวเดินตรงไปตรงนี้ ก็จะเป็นเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ น้ำเต้าหู้วาพงนะครับก็จะมีหลายเมนูครับเป็นเพื่อสุขภาพนะครับ น้ำเต้าหู้ร้อนๆเลยครับมาได้ทุกวันนะครับตลาดครบวงจรขายทุกวันเปิดทุกวันครับจนถึงสองทุ่มเลยครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป เฝ้าร้านก่อนนะครับเพราะว่าทิ้งร้านมานานแล้วนะครับก็ อย่าลืมมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกันด้วยนะครับขอบคุณครับ